สวัสดีพี่น้อง <laughs> อ่าสวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ช่องเกษตรอิสาน สี่จุดศูนย์ เนาะ <laughs> พบพ้อกันกับแม่ขวัญหมวกใหญ่หน้าใหญ่คือเก่าเนาะมื้อนี้ก็หลังจากเฮ็ดเวียกแล้วก็มาเข้ากล้องนิดนึง ห <laughs> ลังจากเฮ็ดเวียกแล้วก็ <laughs> เลี้ยงหลาน <laughs> ค่ำๆเนาะมื้อนี้อากาศร้อนร้อนเนาะพี่น้องเดือนมีนาเนาะปลายมีนาสิเข้าเมษา โอ้โหแบบร้อนแบบ
อ้าวหอมกันละบ่
กลางเว็นมานี่ต้องแบบว่า <laughs> เปลืองน้ำแข็งขนาดเด้พี่น้อง
เฮ้ย
กินน้ำกินน้ำกินน้ำเร่งๆจั่งเฮ็ดเวียกได้เนาะพี่น้อง
ฮะไผวะนั่นเนี่ย
เวียกสวนนี่เป็นเวียกที่แบบร้อนเราต้องแต่งตัวรัดกุมเด้
ฮะ ไผวะตาใหญ่ๆนั่น จะ
<laughs> ยายสิบ่อยากให้บ่อยากให้เห็นเลยตอนแม่ยายขวัญเฮ็ดเวียกนะเฮ็ดคุมุบอยู่
เออ
<laughs> ไผมาเห็นก็บอกว่าอุ๊ยแม่นคนคนเดียวกันอยู่บ่กับเพิ่นไปขายของตลาดไปขายของตลาดนี่สิเป็นคุณนายบัดหนึ่งเนาะ <laughs> ขายของบ่ว่าสิเป็นของสวนของ โอท็อป เนาะพี่น้อง <laughs> อ่ามื้อนี้ก็จะเว้าเรื่องการเลี้ยงไก่ลดต้นทุนเนาะการเลี้ยงไก่พื้นเมืองเนาะไก่บ้านเนาะพี่น้องเอิ้นง่ายๆก็คือไก่บ้าน ไก่บ้านอีสานบ้านเฮานี่ขาดบ่ได้เนาะเพราะว่าหยังพี่น้องไกลไปไกลมาก็ต้มไก่สู่กันกินเด้มิฉะนั้นเฮาต้องเลี้ยงไว้ในสวนเพื่อกินเพื่อรับพี่น้อง <laughs> เพื่อจำหน่ายเนาะพี่น้อง <laughs> ตอนสาม <laughs> แม่ยายขวัญนี่เคยเลี้ยงไก่ ส่งเป็นแบบเลี้ยงหลายๆเนาะพี่น้องเลี้ยงหลายๆแล้วก็ส่งตลาดเพิ่นแม่ยายขวัญก็เลยรู้จักการตลาดพอสมควรเนาะเพราะว่าหยัง บ่ว่าสิเรื่อง <laughs> ขายปลาหรือเรื่องขายไก่หรือเรื่องขายเป็ด แม่ยายขวัญก็มีประสบการณ์ในด้านราคาแล้วก็การลดต้นทุนพอสมควรเนาะเพราะว่าเลี้ยงมาลองมาเบิดแล้ว <laughs> แบบว่าบ่ให้ไผตั๋วได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวก็จะพาไปเบิ่งไก่น้อยเนาะ
อันนี้ก็คือไก่เนาะพี่น้อง ไก่ที่เฮาเพาะ พ่อแม่พันธุ์ของเฮาจงไว้ พอเลี้ยงเองเนาะพี่น้อง ออกลูกแต่ละชุดก็ได้สี่สิบห้าสิบโตเนาะ บ่ต้องซื้อลูกไก่เด้อพี่น้อง ที่เฮาฝึกไก่ให้กินแหนแดง ให้กินหญ้า ตั้งแต่อายุได้เดือนหนึ่งนะพี่น้องอันนี้ไก่ ไก่เดือนหนึ่งเนาะพี่น้องนี่ได้ซ้ำนี่เนาะ แข็งแรงเลี้ยงแบบธรรมชาติ อืม ไก่นี่มันเป็นสัตว์กินพืชอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เฮาปล่อยไว้นำทุ่งไร่ทุ่งนานี่ แต่ภูมิปัญญาเก่าๆพ่อแม่เฮาพาอยู่มากะ เข้าขึ้นบ้านปุ๊บก็ปล่อยไก่ลง จักมันหากินหยัง ใหญ่ได้ต้มกินอยู่ได้พี่น้องเนาะ ได้เหลือต้มกินก็ได้ขายอยู่ นี่ก็คือแหนแดงเนาะ เป็นหยังจังเอิ้นว่าแหนมหัศจรรย์เนาะ คือมันสามารถสร้างรายได้ ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่แม่ใหญ่ขวัญสร้างรายได้จากแหนแดงนี่ ปีละเป็นแสนเลยพี่น้อง น่าเหลือเชื่อเด้พี่น้อง ปีละเป็นแสน เพราะว่าหยัง เพราะว่าแม่ใหญ่ขวัญนี่ ขายแหนแดงเป็นต้นพันธุ์ แล้วก็ขายแหนแดงให้เจ้าของในราคาถูกก็คือเลี้ยงไว้ เอาแหนแดงนี่มาเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลาทุกชนิดที่อยู่ในสวนแทนหญ้า แล้วก็ลดเวลาเนาะพี่น้อง นี่ก็คือการสร้างรายได้จากแหนแดง พืชมหัศจรรย์ของแม่ใหญ่ขวัญเนาะ อยู่นี่แม่ใหญ่ขวัญเฮ็ดเกษตร แล้วก็เฮ็ดเกษตรเป็นอาชีพหลัก แล้วก็เป็นแบบพอเพียง เฮ็ดเป็นศูนย์เรียนรู้ได้เบิดซุอย่าง อยู่ได้ด้วยหญ้ากับแหนแดงเด้อพี่น้อง ซอยได้หลาย แล้วก็อยู่มั่งคั่งยั่งยืนพร้อมเด้อพี่น้อง อยู่ทนคงกระพันเด้อพี่น้อง อืม อันนี้เรื่องจริงเนาะ ไม่ได้โม้นะพี่น้อง อันนี้คือการฝึกให้ไก่บ้านเฮานี่ ไก่พื้นเมืองเฮานี่ ซึ่งราคาดีเด้อพี่น้อง ให้กินแหนแดงตั้งแต่อายุหนึ่งเดือน เขาก็จะค่อยๆเก็บกินเห็นบ่ มื้อหนึ่งนี่ให้คู่หนึ่งก็เบิดเด้อพี่น้อง อาหารนี่เฮาใส่ไว้ในห้าง เป็นอาหารเสริมเด้ นี่อาหารเม็ดนี่ ให้เป็นอาหารเสริม หลังจากที่เขากินแหนแดงเป็นนี่ เขาสิกินแหนแดงหลายกว่า แล้วอัตราการใหญ่ของไก่นี่ช้ากว่ากันเดือนครึ่งหรือสองเดือนพี่น้อง คือถ้าเฮาอัดอาหารเม็ดเต็มที่นี่ ไก่เฮานี่มันสิใหญ่เร็ว ใหญ่เร็วก็จริง ต้นทุนมันก็สูงติล่ะพี่น้อง อาหารไก่นี่ไปถามเบิ่งเด้อพี่น้อง แพงขึ้นแพงขึ้น น้ำมันแพง ของก็แพง ไก่เฮาก็ขายได้ส่ำเก่าได้พี่น้องบาดโลละแปดสิบโลละร้อยคือเก่า อ่าโลละร้อยนี่แม่ยายขวัญฟ้อนซะก่อนจั่งขายเนาะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศ แล้วก็เป็นภาพจริงจากสวนแม่ยายขวัญเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าเลี้ยงไก่น้อยในกระสังได้พี่น้อง เพราะว่าหยังกระสังนี่ใส่เลี้ยงกบ แล้วก็มันหัว ใส่เลี้ยงกบไปสองปีล่ะ สามปีล่ะมันหัว ขังน้ำบ่อยู่กะเอามาอนุบาลไก่น้อยพี่น้อง ใส่ได้ประโยชน์สองเด้งสามเด้งเลี้ยงไก่น้อยมานี่สองปีล่ะกะทันได้ขาดได้พี่น้อง หลังจากไก่เฮามันได้สองเดือนแล้วเฮาก็จะปล่อยมันออกจากกระสังเนาะพี่น้อง จะให้มันออกอยู่ในคอกใหญ่ไปเลย อันนี้คือเอาที่เอาไว้ในกระสังหนึ่ง บ่ให้ไก่ใหญ่เข้ามาวุ่นวายกับมันมาญาดอาหารมันเนาะพี่น้อง อืม นี่ก็คือ อืมก็สำหรับเรื่องไก่ ว่าก็มีพี่น้องหลายคนถามมาว่า ไก่ข่อยใหญ่แล้วกินแหนแดงเป็นบ่ เนี่ย เป็นพี่น้อง ไก่ใหญ่ก็กินเป็น งดอาหารมันจักสองมื้อเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องให้อาหารเม็ดบ่ต้องให้ข้าวเปลือก ให้แต่น้ำมื้อที่สามไก่มันจะกินแหนแดงเลยนั่นคือการหักดิบเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับแม่ขวัญนี่ก็คือ ประหยัดต้นทุนแต่เกิดเลยพี่น้อง ไก่เกิดมานี่หาแนวให้มันแบบว่าบ่ได้ลงทุนหลาย เอาแหนแดงให้กินท่าแหนแดงมันบ่ทันเข้ากะซับหญ้าหวานให้มันกินเนาะพี่น้อง อืม อืม ไก่แม่ยายขวัญนี่ก็มีหลายรุ่นได้พี่น้อง อันนี้รุ่นนี้ สิบสองสิบสามตัวเนาะพี่น้อง กะ พอตั้งแต่อายุได้ สิบมื้อก็จับออกจากแม่เนาะพี่น้อง จับแม่มันไป อยู่นำผู้บ่าวแล้วก็ ไข่ใหม่เนาะ อันนี้ก็คือ บ่ได้อบบ่ได้หยังพี่น้อง แต่ก่อนนี่ แม่ยายขวัญ ต้องมาสิ้นเปลืองค่าไฟอบไก่ เพราะว่าหยังค่าไฟหลอด หลอดตุ้มกาค่าไฟมันแพงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเฮาแล้วเฮาต้องการลดต้นทุน ค่าไฟบ่ให้มีค่าไฟในการอบไก่น้อย ก็ให้แม่มันเพาะเอง แต่ก่อนจะใส่ตู้อบซุมื้อนี่เซาแล้วพี่น้องตู้อบมันกินไฟหลาย มาคิดคำนวณต้นทุนแล้วมันบ่เข้าท่าเนาะพี่น้องก็เลยปรับเปลี่ยนมาให้แม่มันอบสิบมื้อก็จับออกได้เนาะพี่น้องหลายรุ่นขนาดนี้มื้ออื่นมื้อก็สิเริ่มเอาแหนแดงให้กินได้พี่น้อง รุ่นนี้เลี้ยงไก่ในท่อได้บ่แม่นว่าเลี้ยงบักหอยเลี้ยงกบในท่อได้ ไก่ก็เลี้ยงในท่อได้ <laughs> พี่น้อง อันนี้ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะพี่น้องอันนี้ คอกหนึ่ง ก็อยู่ทางฝากทั้งพุ่นอีกสองคอกได้พี่น้อง ค่ะงอน ลูกก็งอนเนาะพี่น้องนี่คือความสุขของคนเลี้ยงไก่เนาะ ความความสุขคนเฮ็ดเกษตรคือเฮานี่ล่ะ เห็นไก่มันน่ารักก็มาชื่นชมสักนิดหนึ่ง แม่นี่ก็ได้สิบโตพี่น้องนี่สิบโตก็เพิ่งออกได้ ห้ามื้อเนาะพี่น้อง อีกจักห้ามื้อก็จะจับแม่ออกได้พี่น้องจะจับแม่มันออกไปอยู่นำตัวผู้เนาะ เพราะว่า หนึ่ง ให้แม่มันอยู่นำ แม่มันกะเฮาให้เขาไปหรือว่า ให้อาหารไก่น้อยโปรตีนยี่สิบเอ็ด มันก็ญาติกินนำลูกพี่น้อง เออมันกินเบิดก่อนลูกแล้วลูกก็ได้เลียน้อยๆเฮาก็เลยแยกแม่มันออกเนาะพี่น้อง ให้แม่มันไปกินอาหารที่ราคาบ่แพงเนาะ อ่าอันนี้ก็คือสูตรของแม่ขวัญเฮ็ดนี่คอกหนึ่งเนาะอันนี้คอกพ่องอน ตอนนี้แม่อีเหลืองกับฟักอยู่แม่หนึ่ง แล้วก็มีกระท่ออีกแม่หนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ก็คอกนี้ได้เมียหลายโตเด้พี่น้องนี่คอกนี้ ไก่ผู้โอกใหญ่ใหญ่ ตัวนี้เมียหกเด้พี่น้อง อืมผู้หนึ่งเมียหก นี่ผู้ที่หกนี่กำลังกำลังทำคลอดเด้พี่น้อง ผู้ที่หกกำลังออกลูก กำลังฟักสิออก อันนี้ก็ฟักเด้พี่น้องนี่อีกกระตาหนึ่งนี่ก็ฟัก จักหน่วยเนาะอันนี้สิบกว่าหน่วยเนาะสิบสองหน่วยเนาะอันนี้ใกล้สิบอแล้วพี่น้องนี่หมอบได้สิบกว่ามื้อแล้วพี่น้องใกล้ละ
อ่า หลังจาก <laughs> พาไปเบิ่งการอนุบาลไก่น้อยในกระซังแล้วแบบน่ารักเนาะพี่น้อง <laughs> เกิดแรงบันดาลใจจั่งใดบ่น้อ เออ พี่น้องที่เขามารับชม เพราะว่าหยังอยู่นี่แม่ใหญ่ขวัญก็เน้น เน้นเลี้ยง เอาแหนแดงเป็น เป็นอาหารหลักของสัตว์ต่างๆเนาะ เพราะว่าหยัง ถ้าเราให้แต่อาหารปุ๊บ เราก็จะจกแต่เงินในกระเป๋าเรา <laughs> บ่ยั้ง บัดนี้ก็ว่า ก็ไปโทษว่า <laughs> มีแต่หลุบ เพิ่นว่า เนาะก็จกซื้ออาหารไก่ ซื้อยาให้ไก่ แล้วก็ซื้อกินแหน่พี่น้อง ไปช็อปแหน่ มันก็เบิดซั้นตั่วเนาะเงินแม่นบ่ล่ะ ทีนี้เราก็เลยต้อง แม่ใหญ่ขวัญนี่ค่ะ มาคิดหาวิธีลดต้นทุนแบบขายไก่เอากำไรทบครึ่งเนาะพี่น้อง เอากำไรครึ่งหนึ่งเนาะ คือหมายความว่าลงทุนห้าสิบ <laughs> ดอกเบี้ยห้าสิบ <laughs> ขายไก่นี่เนาะ ต้นทุนไก่ห้าสิบบาทเดะ ส่ำกันได้กับปลานิล <laughs> ขายไก่กิโลละร้อยนี่ ฟ้อนซะก่อนจั่งขายเนาะพี่น้อง <laughs> ได้ดีเนาะ อ่า มื้อนี้ก็ สำหรับผู้เบิ่งการเลี้ยงไก่เนาะ อ่า ถ้าบ่เข้าใจจั่งใดก็ให้คอมเมนต์หรือให้ถามมาเนาะ เพราะว่าหยัง อยู่นี่เลี้ยงไก่ก็คือให้มันกินแต่น้อยน้อย ให้มันกินแต่น้อยน้อยแล้วก็ให้กินแหนแดงนำ แล้วก็ให้กินหญ้านำ เพื่อหยัง เวลาแหนแดงเบิด มันก็มียามเบิดเดะพี่น้อง คือยามเบิดของมันนี่หมายความว่ามันยุบ แหนแดงมันยุบ มันก็จะแดงแล้วมันแก่แล้วก็เบิดอายุขัยมันก็จะลาจากโลกไปแล้วก็สั่วสิขึ้นมาใหม่หลาย มันก็บ่พอทันกินเนาะ เพราะว่าเราเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาหลายเนาะ เราก็ต้องสับหญ้าหวานเพื่อให้ไก่นำเนาะ ไก่กับเป็ดนี่ กับเป็ดไข่นี่กินหญ้าหวาน แล้วก็ไก่ไข่ก็กินหญ้าหวานเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะ เอ่อ มาสับหญ้าหวาน <laughs> ให้ไก่แบบพื้นบ้านเนาะ การเลี้ยงไก่แบบนี้ก็คือการให้กินแหนแดงแล้วก็ให้กินหญ้าไปนำนี่เนาะพี่น้อง มันก็บ่เฮ็ดให้เรากดดันเจ้าของ คือก็มีเวลาสำหรับผู้มีเวลาก็คือให้แหนแดงให้หญ้าไปมันก็จะทุนบ่หลายพี่น้อง ทุนบ่หลายแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ บ่ต้องไปเครียดบ่ต้องไปซีเรียส มันก็จะสามารถเฮ็ดให้เรานี่เลี้ยงได้หลาย คือเลี้ยงได้เป็นร้อยสองร้อยตัวเพื่อหยัง เพราะว่าหยังหนึ่งเวลามันผ่านไปเนาะพี่น้อง หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ หนึ่งเดือนผ่านไป หกเดือนผ่านไปนี่ ถ้าเราเลี้ยงไก่ ยี่สิบตัว เราก็จะได้จำหน่ายแค่ตัวละร้อยก็แค่ยี่สิบตัวก็ได้แค่เงินสองพันเนาะพี่น้อง แต่ถ้าเราเลี้ยงร้อยตัวล่ะพี่น้อง เราเลี้ยงร้อยตัวถ้าตัวละโลมันก็กิโลละร้อยเนาะพี่น้อง โอ้โห พี่น้องคูณเข้าไปสิ <laughs> ก็ได้เงินหลายเนาะพี่น้อง ก็หลายเพิ่มขึ้น มิฉะนั้น ในการเฮ็ดเกษตรนี่ก็คือต้องเลี้ยง คือเวลาผ่านไป ไก่นี่เราก็ให้แหนแดงแล้วก็สับหญ้าให้ แล้วก็เราก็ไปให้อาหารปลา เราก็ไปเฮ็ดเกี่ยวหญ้าให้งัว แล้วก็ไปเฮ็ดสวนได้ปกติเด้พี่น้อง เพราะว่าไก่มันก็กินเช้าเที่ยงแลง แต่ว่ายามเที่ยงนี่คือเรายามมื้อเช้าเราให้อาหารแล้ว เราก็มีหญ้าเราก็สับหญ้าหนึ่งชั่วโมงหรือว่าครึ่งชั่วโมง ถ้าสับเครื่องนี่สิบห้านาทีเนาะพี่น้อง สิบนาทีเนาะ แต่ถ้าสับมือนี่ก็จะโดนแน่เนาะ เพราะว่าหยังเราถึงพัฒนามาใช้เครื่อง บัดนี้ถ้ามีแหนแดงอีกสำบายอีกเด้พี่น้อง ไปตักจวดขึ้นมาก็เทบึ้ม เห็นบ่ มันก็ลดเวลาในการให้อาหารไก่ มันเราก็ได้ไปปลูกผักได้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ในสวนเรา ให้ไปทะนุบำรุงสวนเราได้เกี่ยวหญ้าให้ครัวต่างๆเนาะ เฮ็ดกิจกรรมในสวนเรานี่ที่สิสร้างรายได้นี่ได้ เพราะว่าหนึ่ง หนึ่ง อ่า หกเดือนผ่านไป กับคนที่ขายไก่สองร้อยตัวกับคนที่ขายไก่สี่สิบตัวให้พี่น้องคิดเอาว่ามันสิแตกต่างกันจั่งใดเนาะพี่น้อง ให้ใช้ข้อคิดจั่งซั้น เราอยู่แบบพอเพียงแต่ว่าอยู่แบบพอเพียงเลี้ยงตัวได้ เลี้ยงตัวรอด ก็คือ เอ่อ เราอยู่แบบใช้ภูมิปัญญาใช้ของในสวนที่เราผลิต ก็คือเราผลิตแหนแดง ผลิตหญ้ามาใช้ให้ไก่ สามารถเฮ็ดให้เลี้ยงไก่ได้หลายโต ถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงแต่หัวอาหารเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่ขวัญก็เคยลองมาแล้วล่ะ บ่มีหยังที่ <laughs> แม่ใหญ่ขวัญบ่เคยเฮ็ด เพราะว่าแม่ใหญ่ขวัญนี่คิดเฮ็ดวางแผนแล้วก็ต้องลองเบิ่งเพื่อหยัง เพื่อ เอ่อ สิได้มีรายได้ในการเฮ็ดเกษตร บางคนมาบอกว่าแม่ใหญ่ขวัญบ่อึดบ่อยากเนาะ อิหยังก็ได้ขายเบิด อืม ยุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพง อาหารแพง เฮ็ดหยังขึ้นก็ได้ขายเนาะ คนส่วนหลายก็ยังชอบที่จะทำนาครั้งเดียวแล้วก็ไปเฮ็ดงานรับจ้าง ให้ลูกให้เต้าไปขายแรงอยู่กรุงเทพแล้วก็อยู่ต่างประเทศกันหลาย คนที่สิมายั่งยืนในการผลิตอาหารเกษตรอินทรีย์อยู่บ้านเราแบบจริงจังแล้วก็ยืนทุกปีทุกเดือนทุกมื้อ ซึ่งมีของขายมีสินค้าขายบ่ได้ขาดนี่มันน้อยคนเนาะพี่น้อง มิฉะนั้นเราต้องใช้ปัญญาแล้วก็ เอ่อ ใช้ปัญญาแล้วก็ใช้ยุทธวิธีใช้กลยุทธ์ <laughs> ที่จะนำมาใช้ เอ่อ ในการเฮ็ดเกษตร เพื่อสิอยู่รอด เพื่อบ่ได้ไปรับจ้าง บ่ได้ไปขายแรง เพื่อสิได้สร้างงานสร้างอาชีพให้คนในครอบครัว ให้ลูก ให้หลาน ตื่นยามมื้อเช้าจั่งซี้ก็ให้มายามไข่เป็ด ให้มายามไข่ไก่ ลูกเต้าก็ได้มาให้อาหารไก่ ให้อาหารปลา เอ่อ ยามก็เก็บปลา เอ่อ ได้ปลาเมือกิน แล้วก็ เอ่อ อยากต้มไก่ก็เอาไก่เมือครัวเนาะพี่น้อง อยากบักหุ่งก็ตำบักหุ่ง อยากบักแตงก็กินบักแตง อยากบักเขือก็เก็บบักเขือ ก็คือมันก็จะเฮ็ดให้มีกิจกรรม ให้ลูกให้หลานนี่ชินกับการเฮ็ดเกษตร วิถีชีวิตของคนสมัยเก่า บัดนี้หลังจากเขามีอยู่มีกินแล้ว เงินเราหามันก็จะเหลือเนาะพี่น้อง มันก็จะเหลือในส่วนนั้น อันนี้ก็คือ อ่า เป็นข้อคิดแล้วก็เป็นประสบการณ์จริง เป็นการดำเนินชีวิตอยู่สวนของแม่ใหญ่ขวัญ ซึ่งแม่ใหญ่ขวัญก็สอนให้ลูกทั้งสองคนนี่ ให้ใช้ชีวิตแบบ เอ่อ ไปไสก็บ่ให้อดตายเนาะพี่น้อง ถึงสิว่า อ่า บ่มีงานทำ เรียนจบแล้วบ่มีงานทำก็สามารถกลับมาเฮ็ดเกษตร พออยู่พอกินแล้วก็มีเงินใช้ ขอให้มีเงินใช้ไว้เนาะพี่น้อง ให้มีเงินหมุนหนี้ <laughs> มีเงินเติมน้ำมัน ไปซอปเล็กน้อยเนาะ เท่าที่อยากไปในชีวิต กำไรชีวิตก็คือการได้ไปเปิดหูเปิดตา คือแม่ใหญ่ขวัญนี่ <laughs> เปิดหูเปิดตาปีละสี่ห้าหมื่นเด้อพี่น้อง สำหรับงบไปเที่ยวเนาะ เพื่อหยัง เพื่อศึกษาหาความรู้เพลิดเพลิน แล้วก็ได้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราเนาะ เพราะว่าหยัง ความรู้นี่ใครก็ขโมยเอาไปไม่ได้ ก็ยังใช้ได้อยู่ตลอดเนาะพี่น้อง มีความรู้หลายเท่าใด เราแฮ่งเลือกที่จะเฮ็ดกิจกรรมนั้นสร้างเป็นอาชีพได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับการเลี้ยงไก่แล้วก็การเลี้ยงแหนแดงให้ไก่มื้อนี้ก็ อ่า เว้าหลายพอสมควรเนาะ <laughs> ค่ำ ก็ให้พี่น้องคนที่เข้ามารับชมช่องเกษตรอิสาน สี่จุดศูนย์ ให้มีเงินใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในการใช้ชีวิต ให้ใช้สติเนาะพี่น้องเนาะ ให้อยู่ด้วยความรอบคอบใจเย็น ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆทำไป มันก็จะประสบความสำเร็จ เองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ให้พี่น้องคนที่เกษตรหรือว่าที่เขามารับชม ให้อยู่ดีมีแรง <laughs> พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สู้ๆนะคะ